ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับอ๊อฟ ดอกฟ้า เจ้าของผลงานเพลงดังผลงานเพลงฮิต อกหักบ่กล้าบอกผัว ล่าสุดประกาศสละโสดแล้ว เพิ่นบอกว่าอายุ37ปี มดลูกต้องการแต่งงานอุ้ยมันเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยปะหนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังครับ สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับ พี่น้องครับผมถ้าเกิดพูดถึงผลงานเพลงอกหักบ่กล้าบอกผัวนี่หลายผู้หลายคนโอ้ยเต้นกันคักเต้นกันแน่ลูกว่าพี่น้องครับผลงานเพลงนี้นะฮะเจ้าของก็คือ สาวอ๊อฟ ดอกฟ้าอาร์สยามนั่นเองนะครับหรือว่าอ๊อฟ ดอกฟ้าเนาะพี่น้องเนาะผลงานเพลงนี้นะฮะดังอีหลี แต่ก่อนที่สิไปว่าเรื่องเล่าว่าอ๊อฟ ดอกฟ้าประกาศสละโสดแบบใดหนุ่มจิระขออนุญาตกดไลค์เนี่ยกันแล้วกันพี่น้องครับหรือว่ากดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้หมดเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมาต่อเนื่องกันมันเป็นแนวใดเนาะคือบอกว่าอายุ37ปีแล้วมดลูกต้องการแต่งงานสุดท้ายแล้วมดลูกต้องการแต่งงานหรือว่าหัวใจต้องการแต่งงานเดี๋ยวมาว่ากันพี่น้องครับผมอ๊อฟ ดอกฟ้าว่าจังสี่พี่น้องครับผมเพิ่นบอกว่าแบบชัดเจนเลยนะฮะต้องบอกว่าฮือฮาอีหลีพี่น้องครับในแวดวงของเฮานะฮะวงการลูกทุ่งอยู่ๆนะครับอ๊อฟ ดอกฟ้าเจ้าของผลงานเพลงฮิตอกหักบ่กล้าบอกผัว featuring กับบอเบิล300นะครับล่าสุดนี่ก็คือประกาศแต่งงานกับแฟนหนุ่มนั่นก็คือบ่าวบอยนั่นเองนะครับผมเพิ่นบอกว่า37ปีอายุและมดลูกบังคับต้องแต่งงานนี่แล้วก็มีลูกแหวนพร้อมพี่น้องครับ ขอแจ้งวันแต่งงานอย่างเป็นทางการนะคะ26พฤษภาคมนี้พี่อ๊อฟสละโสดแต่งงานแล้วค่ะ หลังจากนั้นพี่น้องครับผมแฟนคลับ FC นะฮะเขามาถามว่าแต่งหม่องใดแต่งสถานที่ใดอ๊อฟ ดอกฟ้าประกาศแบบชัดๆเลยบอกว่าขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านนะคะมาร่วมงานแต่งงานของอ๊อฟ ถ้าไม่เป็นการรบกวนมาแสดงความยินดีได้นะคะวันที่26พฤษภาคมอยู่อำเภอบานหน้าศาลจังหวัดสุราษฎร์นั่นเองนะครับนะครับด้วยนะฮะกราบเรียนเชิญด้วยความรักและเคารพวสันตัวพี่น้องครับผมนี่คืออ๊อฟ ดอกฟ้าเป็นคนประกาศนะครับผ่านไปบ่โดนพี่น้องครับผมว่าที่สามีหรือว่าคุณแฟนเพิ่นนะฮะกลับมาโพสต์แบบว่าน่ารักน่ารักพี่น้องครับพี่บอยตะมุตะมิเพิ่นบอกว่า รูปแรกหลังจากที่ตกลงคบหาดูใจกันผ่านเวลามา10ปีพี่น้องครับผมจากมือนั่นจนถึงมือนี้นี่คือรูปแรกที่ได้เจอกันนี่คือรูปแรกที่พี่บอยได้เจอกับสาวออฟนะฮะก็เลยเอารูปเมื่อวันว่านกลับมาบอกกล่าวเราแจกให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับมาปีนี้ได้แต่งงานละเด้อเจอกัน26พฤษภาคมนี้วันสันตัวรู้สึกว่านี่เพิ่นเผยความรู้สึกความเด้สำหรับพี่บอยนะฮะรู้สึกว่าผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเลยและ จะรัก และก็ดูแลคุณไปตลอดวาซานเอาความหักความหวานพี่น้องครับผมสำหรับอ๊อฟ ดอกฟ้าและกับพี่บอยตะมุตะมินะครับผมถือว่าเป็นคู่อีกหนึ่งคู่พี่น้องครับที่น่ารักนะฮะร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างคบหาดูใจศึกษาดูใจกันมา10ปีพี่น้องครับผมจนมาหอดมือนี้นะครับแล้วก็รอกันแล้วกันพี่น้องครับว่าวันที่เพิ่นจัดงานแต่งงานสิยิ่งใหญ่แค่ใดสิสมหน้าสมตาแค่ใดพี่น้องครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะหนุ่มจิระและก็รายการจักรวาลลูกทุ่งกะแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับผมเอาต่อจากการแต่งงานก็รอติดตามชีวิตครอบครัวมีตัวเล็กตัวน้อยว่ากันไปนะครับผมแสดงความยินดีกับทั้งสองคนเลยนะฮะบ่ว่าจะเป็นทั้งอ๊อฟ ดอกฟ้าและก็พี่บอยตะมุตะมินะครับผมนี่คือเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องเล่าพี่น้องครับผมในรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับทิ้งท้ายกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่องหนุ่มจิระแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ